เช่นว่าที่ตรงนี้ มันเชื่อกันทั้งหมดว่ามีผีดุ อยู่ตัวหนึ่งหน้าตาอย่างนั้นออกมาทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ มันเชื่อกันทั้งบ้านทั้งเมือง แล้วไอ้เด็กตัวเล็กๆที่มันจิตใจอ่อนแอนะมันพลอย เห็นอย่างนั้นไปได้เห็นผีตัวนั้นได้ ตามที่มันไม่รู้เรื่องอะไรมาก่อนแต่ความเชื่อเขามีกันมากมายที่ตรงนั้นอย่างนั้น เป็นอย่างนี้ได้ หรือว่าตรงนี้ต้องทำอย่างนั้นไม่ทำอย่างนั้นจะปวดท้อง จะอะไรก็จะจุกแน่นนี่ก็ตามมันก็เป็นอย่างนั้นได้จริงเหมือนกันในในเขตหรือในสิ่ง ที่เขาเชื่อกันทั้งบ้านทั้งเมือง และคนใจอ่อนโดยเฉพาะเด็กๆนี่ที่เด็กที่โง่เขลาอ่อนแอใจอ่อนขวัญอ่อนนั้นมันก็เป็นได้ มันก็รู้สึกอย่างนั้นได้ แต่ก่อนนี้ก็มีจริงเหมือนกัน แต่เดี๋ยวนี้มันหมดไปเพราะคนมันเลิกเชื่อ เพราะคนมันเลิกเชื่อว่าอย่างนั้นที่ที่ตรงนั้นมันก็หมดความศักดิ์สิทธิ์ ได้ยินได้ฟังมามากเป็นที่เชื่อถือได้ว่ามี ต้องทำอย่างนั้นที่ตรงนั้นต้องทำอย่างนั้นที่ตรงนั้นไม่ทำอย่างนั้นจะอาเจียนไม่ทันจะถ่าย เป็นเหมือนกับเป็นอหิวาหรือจะแน่นอกหรือจะ แต่พอคนเลิกเชื่อมันก็ไม่มีมันก็ไม่เป็นก็กระจางไปจางไป จอมปลวกมัน ที่มีความเชื่อกันว่าไอ้จอมนี่มันศักดิ์สิทธิ์ คนผ่านไปเดินทางผ่านไปข้างๆจอมปลวกนั้นเพราะมันอยู่ข้างทาง ต้องหักกิ่งไม้สั้นๆคืบหนึ่งศอกหนึ่งแล้ว ทิ้งให้ทิ้งให้ทิ้งให้ปลวกทิ้งให้จอมปลวกจะโดยอะไรก็ตามนะให้ปลวกมันกินอะไรก็ไม่รู้ ไม่ทิ้งให้ ไอ้คนที่มันใจอ่อนนะมันจะเป็นอย่างที่เขา เชื่อกันนะมันจะปวดท้องหรือมันจะเวียนศีรษะหรือมันอะไรก็ จนกว่าคนจะเลิกเชื่อ เคยเห็นผมเคยเห็นด้วยตาเมื่อก่อนนี้ จอมปลวกบางจอมมีไม้สั้นๆสั้นๆสั้นๆแค่นั้นเยอะแยะไปหมดสุมเป็นดูเป็นกองไม้ไปเลยไม่ใช่เป็นจอมปลวก ถามเขาว่านี่อะไรกันทำไมกันเขาบอกว่าอย่างนี้ ถ้ามาตรงนี้ต้องหักไม้ทิ้งลงไปอันถึงจะเดินผ่านไปได้ไม่งั้นจะเกิดเรื่อง เดี๋ยวนี้ก็หายหายไป ก็มีคนบางคนอ่ะเขาที่ไม่เชื่อเขาไม่เชื่อ เขาว่าแม่ยายอ่ะแม่ยายเนี่ยผม รกนักแล้วผมรกนักแล้วช่วยตัดผมให้แม่ยายที เอาไฟใส่เข้าไปแล้วก็ติดใหญ่เลยเพราะไม้มันมาก จอมปลวกก็สุก ไม่เห็นเป็นอะไร คนที่มันไม่เชื่อไม่เห็นเป็นอะไร มันอยู่ที่ความเชื่อ ที่ว่าในจอมปลวกนั้นมีวิญญาณศักดิ์สิทธิ์สิงอยู่ในต้นไม้ต้นนั้นมีศักดิ์สิทธิ์สิงอยู่ หรือภูเขาลูกนี้มีต้นไม้ วิญญาณศักดิ์สิทธิ์สิงอยู่ หรือบางทีก็ทำเป็นกุฏเล็กๆให้อยู่ให้วิญญาณศักดิ์สิทธิ์สิงอยู่ แล้วก็ มีเป็นในทุ่งนาก็มีใน ป่าก็มีในภูเขาก็มีลำธารก็มีในฝนฟ้าก็มีในพายุก็มีในแสงแดดก็มีในแสงดาวแสงเดือนก็มี นี่คือเชื่อว่ามีวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ สิงอยู่ในสิ่งนั้นๆ แล้วก็พูดกันมาแต่โบราณแต่กาลก่อนเป็นเรื่องเป็นราวไปเลย เป็นเรื่องเป็นราวเหมือนกับผู้เหมือนกับคนเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นเป็นเทวดาเป็นเทวดา นี่ก็มีผลสำหรับคนที่ปัญญาอ่อนเชื่อแล้วก็สบายบ้าง แล้วบางทีก็ใช้ไอ้ไอ้ความโง่หรือความเชื่อนี่เป็นเครื่องมือ ทางไอ้ ทางประโยชน์ทาง แสวงหาประโยชน์ทางไอ้การบ้านการเมือง ไปที่ประเทศเขมรเห็น โปสเตอร์พิมพ์ เป็นรูป เทวดาอยู่บนต้นไม้ลูกอ่อนก็มี แล้วมีเลือดไหลออกมาเขียนเลือดไหลออกมาจากตัว เด็กแขนขาดก็มี หัวขาดอะไรก็มี เพื่อให้เข้ารูปกับที่ชาวบ้านเขาเชื่อว่า มันมีเทวดา แล้วก็ไปตัดต้นไม้มันก็ตัดถูกแขนขาของเทวดา ก็เพื่อจะห้ามไม่ให้ตัดต้นไม้นะ เพื่อห้ามให้ไม่ให้ตัดต้นไม้ขโมยตัดต้นไม้ ป่าสงวนอย่างนี้ เราจะให้คนหยุดตัดต้นไม้นะก็เขียนโปสเตอร์อย่างนี้ ต้นไม้มีวิญญาณศักดิ์สิทธิ์สิงอยู่ในนั้นเป็นเทวดา มันก็มีผลไปตามแบบของเรา จนกว่ามันจะไม่เชื่อ ไอ้รูปที่ปั้นขึ้นมาทำขึ้นมาก็เสกเปล่าว่ามีวิญญาณศักดิ์สิทธิ์สิงอยู่ในนั้น เป็นรูป สารพัดอย่างเป็นรูปประหลัดขิกก็ยังมี คนป่าในบางประเทศนี่ ทำอันใหญ่ๆไว้หน้าบ้านหน้าหน้าประตูทางเข้าหมู่บ้าน ศักดิ์สิทธิ์สำหรับป้องกันไม่ให้เชื้อโรคโรคระบาดผีหาอะไรเข้าไปเขาก็เชื่อกัน มันก็มีประโยชน์ไปตามภาษาปัญญาอ่อนนะ นี่เรียกว่าเป็นลัทธิที่เชื่อว่ามีวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ สิงอยู่ในสิ่งนั้นๆจะเป็นของเล็กๆน้อยๆอะไรก็ได้ หรือบางทีในสัตว์บางชนิดก็ได้สัตว์บางชนิดมีผีศักดิ์สิทธิ์สิงอยู่ก็มี ไม่ใช่สัตว์เป็นต้นไม้เป็นก้อนหินเป็นอะไรก็มีกระทั่งจอมปลวกก็มี หรือว่ากระทั่งว่าเป็นรูปปั้นรูปหล่อรูปอะไรขึ้นมาก็มี เอารูปปั้นรูปหล่อมาอาบน้ำมาสรงน้ำมาประดับประดาตกแต่งกันปั้นสมมติเป็นเทวดาเป็นพระเจ้าเป็นอะไรไปเลย ชื่อว่ามีวิญญาณศักดิ์สิทธิ์อยู่ในนั้นแล้วก็ เป็นไสยศาสตร์หมดเลย ตั้งแต่เล็กที่สุดจนถึงใหญ่ที่สุด เป็นพระเจ้าไปเลย เอาดินเหนียวมาปั้นเป็นรูปพระเจ้ากันแล้วไปเชื่อว่ามีวิญญาณศักดิ์สิทธิ์บวงสรวงกัน เป็นวันเป็นคืนกัน ตามแบบของเขานี่ก็เรียกว่าไสยศาสตร์เหมือนกันนะ เป็นศาสตร์ของคนหลับ ที่นี้ที่สูงกว่านั้นเป็นขั้นที่สามในสองขั้นนั้นนะ ก็คือ ความไม่รู้เหตุผล ความไม่มีเหตุผลไม่รู้เหตุผลที่ถูกต้อง แล้วก็ทำผิดเหตุผลไปหมด ไปเอาสิ่งที่เขาใช้ปฏิบัติดีมีประโยชน์นั่นแหละเป็นหลักแต่เขาไม่รู้เหตุผลก็ไม่ได้ถืออย่างเหตุ เหตุผลที่ถูกต้อง ที่ในธรรมะของเราเรียกว่า ศีลัพพตปรามาสเนี่ยคุณคงจะเคยได้ยินแล้วศีลัพพตปรามาส ถ้าเรียนเรื่องสัญญชน์สิบนั่นก็มีสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลัพพตปรามาสกามราคะรูปราคะ อันที่สามที่เรียกว่าศีลัพพตปรามาสนั่นคือไสยศาสตร์ แปลว่าลูบคลำศีลและพรต ตัวหนังสือแปลว่าอย่างนั้น แต่ความหมายว่ามันโง่ต่อเหตุผล ของสิ่งนั้นๆของศีลและวัดนั้นๆมันโง่ต่อเหตุผล ก็เป็นไปในทางศักดิ์สิทธิ์อีกเหมือนกัน ฉันรักษาศีลเนี่ยไม่ใช่เพื่อว่าจะมีความสงบกายวาจาเป็นศีลนะ มันให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์มีเกิดความศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์มีเดชมีผู้ เป็นผู้ขลังเป็นผู้มีอะไรขึ้นมา มันเป็นวัดอย่างนั้นอย่างนี้ประพฤติวัตถุดงควัตเป็นต้นไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อกำจัดกิเลสนะ เพื่อให้มีผลเป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์เป็นเรื่องอะไรขึ้นมา จะทำสมาธิก็เหมือนกันไม่ใช่เพื่อจิตสงบ แต่เพื่อมีฤทธิ์มีเดชมีปาฏิหาริย์อะไรขึ้นมา เรียกว่าศีลวัตรที่ปฏิบัติที่บัญญัติไว้มากมายนะเขายึดถือเอาไปผิดความประสงค์หมด ผิดความประสงค์ที่แท้จริงหมดแล้วก็ผิดเหตุผลด้วย เหตุผลนั้นก็มันมีอย่างนี้ความประสงค์มันก็มีอย่างนี้จะไปถือเป็นอย่างอื่นเสีย แล้วก็ถือศีลเคร่งปฏิวัติเคร่ง ทีนี้วัดบางอย่างโง่ออกไปนอกแนวก็มีมี เป็นเรื่องทรมานตนเป็นเรื่อง ทำอะไรแปลกๆวิถานพิสดารบ้าบอไปเลย อย่างนี้เพราะว่ามันไม่อยู่ในอำนาจแห่งเหตุผลไม่มีเหตุผลไม่เข้าใจ เหตุผลของเอ สิ่งที่ เขามีเหตุผลเฉพาะ ถ้าว่ายังไม่รู้มันก็ต้อง มันก็มักจะเป็นอย่างนั้นแหละ